สวัสดีครับ มาพบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ krutae นะครับ โดยผม KruTayval Phupanthong นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของการประชุมออนไลน์กับนักเรียนด้วยเจ้า Google Meet ก่อนอื่นนะครับผมเคยทำเรื่องนี้แล้ว แต่ว่ามันเป็นอีเมลของ จี ศูนย์ ซึ่งนะครับคุณครูจะมีตัวเนี้ยตัวสร้างลิงก์ Meet อยู่ในหน้าของ Google Classroom เรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่นะครับ <laughs> สำหรับ Gmail ปกติอ่า Gmail ปกติตัวนี้นะครับ มันไม่มีแล้วจะทำอย่างไรนะครับอ่ะวันนี้จะแนะนำกันง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ เราอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับคุณครูครับมันจะมีปุ่ม Google App ตรงนี้คุณครูสามารถเข้าไปที่ Meet นะครับ แต่แนะนำงี้ครับก็คือก่อนอื่นเราต้องมีการนัดหมายกับนักเรียนก่อน สมมติว่าวันนี้จะประชุมนักเรียน หรือว่าพบปะนักเรียนเวลา สิบห้านาฬิกานะครับอ่ะก็บอกว่า สิบห้านาฬิกาพบกันเนี่ยให้นักเรียนเข้ามาที่หน้า stream ตรงนี้นะครับ แต่คุณครูต้องเตรียมการก่อนสัก ห้าถึงสิบ นาที ห้านาทีก็ได้ครับ มาคลิกที่เจ้า Meet นี้แหละนะครับอ่าแล้วก็คลิกเริ่มการประชุมนะครับ คลิกเริ่มการประชุมรอสักครู่นะครับขอปิดตรงนี้มาแล้วกัน แล้วก็คลิกเข้าร่วมเลยนะครับอ่ะนี่ครับมันจะมีตรงนี้ให้คัดลอกนะก็ทำการคัดลอกข้อมูลการเข้าร่วมอ่าคัดลอกแล้ว แล้วคุณครูก็เอามาโพสต์ครับหรือว่าตรงนี้อ่าแชร์กับห้องเรียนนะครับนี่ก็บอกว่าอันนี้ก็เปลี่ยนนิดหน่อยแล้วกันอ่านักเรียน เข้าร่วมการประชุมโดยให้คลิกลิงก์นี้อ่าโอเค แล้วก็กดโพสต์ครับ กดโพสต์แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นลิงก์ครับ นักเรียนก็จะคลิกเข้าตรงนี้นะครับอ่าคลิกจากลิงก์ตรงนี้เข้ามา ก็จะมาเข้าร่วมที่นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ตรง Google Meet ที่เขาแตกต่างระหว่างของตัวนี้คือตัวนี้แล้วคนที่เข้ามานะครับ คุณครูต้องกดรับ กดเข้ากดยอมรับนะครับ ให้เข้าร่วมการประชุมทุกคนอ่าก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการประชุมออนไลน์โดยใช้ Google Meet ของ Gmail ทั่วไปนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นความรู้สำหรับคุณครูเอาไปใช้นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาใช้ได้เหมือนกันแต่แตกต่างแค่วิธีการเท่านั้นนะครับคลิปนี้ก็คงจะนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ